ข้าราชการเขาท่องกันเลยว่าจะต้องสายโลหิต ศิษย์ข้างเคียง เสบียงหลังบ้าน กราบกรานสอพลอ ล่อไข่แดง แกร่งวิชานี่มาอันดับสุดท้ายนะ
อืม
แล้วก็ถลามาเอง
อาจารย์ครับเคยทราบหรือเคยได้ยินมาว่า สังคมไทยเนี่ยมันอยู่ในระบบอุปถัมภ์มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นยังไงครับอาจารย์อยากให้อาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อย
ผมคิดว่าจริง เพราะว่าคนไทยเนี่ย มักจะ ไม่เชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเอง มักจะคิดว่า เราต้องทำอย่างไรให้ผู้ที่มีอำนาจสูงกว่าเรา ให้ผู้ที่มีทรัพยากรมากกว่าเรา เอ็นดู ค้ำชู ผลักดันหิ้วขึ้นมา ให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เราไม่ค่อยเชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งด้วยความสามารถของตัวเราเอง ถ้าเราไม่มีพวก นะจะได้ยินคำว่าพวก ไม่มีนาย เราเนี่ยคงจะลำบาก จะเห็นได้ว่า อย่างใน หน่วยราชการหลายแห่ง ข้าราชการเขาท่องกันเลยว่า จะต้องสายโลหิต ศิษย์ข้างเคียง เสบียงหลังบ้าน กราบกรานสอพลอ ล่อไข่แดง แกร่งวิชานี่มาอันดับสุดท้ายนะ
อืม
แล้วก็ถลามาเอง
ครับ
สะท้อนนะครับ ถ้าสายโลหิต
มาเป็นอันดับหนึ่ง
มาเป็นอันดับหนึ่ง
อืมถ้าเป็นพี่น้องกันเป็นญาติ
พ่อกูใหญ่
อ่า
หรือเป็นญาติเครือญาติ
เครือญาติ
รู้ไหมพ่อกูเป็นใครอะไรเงี้ย
อันเนี้ยสายโลหิตศิษย์ข้างเคียง
เออ
พวกที่
รุ่นพี่รุ่นน้อง
วปอ.รุ่นไหน
อ่า
สวนกุหลาบ
ครับ
จปร.รุ่นอะไรเตรียมอุดมรุ่นไหนคุณจะได้ยินพูดกันเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าอันนี้คือพวกกันต้องอุปถัมภ์ต้องค้ำชูกัน
อืม
เสบียงหลังบ้านนี่ไม่ต้องพูด คุณต้องไปเอาใจเมียนายเอาใจบ้านนาย
ครับ
กราบการสอพลอนี่พอจะเข้าใจ
ครับ
บางคนบอกกราบการสอพลอไม่พอต้องลิ้นกระดาษทรายน้ำลายชะลัก
โอ้โห
<laughs> ทั้งเลียให้ แล้วก็ชะลักด้วยนะติดเลยนะ
อื ม
เนี่ยกราบการสวล่อไข่แดงนี่แปลว่าอะไร ฝากตัวเป็นสะใภ้ฝากตัวเป็นเขย
เป็นเขย อืม
ขอเป็นดอง นั่นนี่ก็แกงวิชานี่มาบ๊วยเลย เพราะฉะนั้น คนมักจะเมื่อไม่เชื่อว่าความสำเร็จอยู่ที่ตัวเอง
ครับ
ก็จะหานาย
อืม
ก็จะแลกผลประโยชน์กับนายนายเนี่ยช่วยเนี่ยไม่ได้ของฟรีหรอกนะ
อืม
คนที่เป็นคนผู้อุปถัมภ์เนี่ย ก็หวังที่จะให้คุณเนี่ยสมมติว่าผมเป็นนายคุณนะ คุณเนี่ยจะต้องทำอะไรตอบแทนผม บางทีคุณอาจจะทำอะไรให้ผม เพื่อให้ผูกบุญคุณไว้ให้ผมเป็นนายคุณเนี่ยมีอำนาจมากกว่าคุณเนี่ย จะได้ช่วยดูแลคุณ เพราะฉะนั้นมันเป็นระบบที่ เราต่างตอบแทนกัน แต่ไม่ใช่เป็นระบบแลกเปลี่ยนเหมือนกับในตลาดแต่กลายเป็นตอบแทนกันด้วยบุญคุณ
อืม
ทำอะไรผูกกันไว้เป็นบุญคุณ
ครับ
ผูกไว้ในใจ แล้ววันหลังก็เราก็จะขอบ้างเพื่อทดแทนบุญคุณเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจึงเน้นค่านิยมเรื่องบุญคุณว่าเป็นของสำคัญ
อืม อืมครับ
ผมจะเขียนภาพให้คุณดูก็จะเห็นชัดขึ้น คนเราเนี่ยนะอันนี้หนึ่งจุดก็หนึ่งคนนี่ครับ นายคนหนึ่งเนี่ย นะครับ อาจจะมีผู้ที่อยู่ใต้การอุปถัมภ์หลายคน
อืม
เพราะฉะนั้นนายคนหนึ่งเนี่ย ก็จะมีผู้อุปถัมภ์ที่อยู่ภายใต้อุปถัมภ์อย่างนี้ นี่เป็นนาย
ครับ
อันนี้เป็น ผู้อยู่ใต้การอุปถัมภ์หรือลูกน้องลูกพี่นาย
ลูกน้องครับ ครับ
ไพร่นายบ่าว
อืม
นายทาสก็ได้แล้วมันก็จะมีทำนองอย่างนี้ อีกก๊กหนึ่งอีกแก๊งหนึ่ง อีกพวกหนึ่ง ที่อยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของนายอีกคนหนึ่ง
ครับ
มันก็เป็นอย่างนี้ แล้วมันก็มีอย่างนี้อีกกลุ่มอย่างนี้อีกนะครับ
อืม อืม
แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะแลกผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ครับ
คุณจะเห็นได้ว่า ในต่างจังหวัดเนี่ยจะมากเลย คืออะไรครับ ก็คือว่าผู้อุปถัมภ์นายในท้องถิ่นเนี่ย ฝากลูกเข้าโรงเรียน ขอกู้ยืมเงินจากนายบ้าง
อืม
น้องถูกตำรวจจับนายช่วยวิ่งเต้น โอ้ยหลายอย่าง แล้วนายเนี่ยทำให้ฟรีป่ะไม่มีทางลูกน้องคือฐานทางการเมืองฐานของอำนาจ
อืม
ลูกน้องต้องใช้แรงงานลูกน้องต้องคอย เอาใจนาย ให้นาย ได้ประโยชน์ตอบแทนเพราะฉะนั้นมันเป็นการตอบแทนประโยชน์
ครับ
ซึ่งกันและกันในแต่ละกลุ่มตรงนี้
อืม
นะครับ
ฮะ
เราจึงเรียกว่าระบบอุปถัมภ์เนี่ย มันเป็นการรวมตัวของคนแต่เป็นการรวมตัวในแนวดิ่ง แปลว่าอะไรครับแปลว่าการรวมตัวนี้รวมตัวของคนที่คนต่างสถานภาพกัน รวมตัวเข้าด้วยกัน ไม่ใช่คนสถานภาพเดียวกันรวมตัวกันในแนวนอน
อืม
ถ้ารวมตัวในแนวนอนแปลว่า เหมือนกับในที่เกิดขึ้นในยุโรปหลายแห่งพรรคเลเบอร์ พรรคคอนเซอร์เวทีฟ มันก็จะกลายเป็นว่าพวกสถานะกันรวมกันเพื่อต่อรองแต่ขอโทษเราไม่รวมกันเองหรอกครับเราจะรวมกันนาย
อืม
นายก็คอยอุปถัมภ์ทีนี้นายทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีผู้อุปถัมภ์ที่ระดับที่สูงกว่านั้นอีก
อืม
ซึ่งไอ้ตัวผู้อุปถัมภ์พวกนี้เนี่ยมันก็ไปขึ้นอยู่กับผู้อุปถัมภ์รายใหญ่อีกรายหนึ่ง
อืม
นึกออกไหมฮะแล้วก็เป็นชั้นๆไป เพราะฉะนั้นมันจะมีผู้อุปถัมภ์ในท้องถิ่นแล้วมันก็จะมีผู้อุปถัมภ์ในระดับ ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมัน ก็จะมีใหญ่ขึ้นอีก ในระดับชาติ ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างทางการเมืองของเราเนี่ย มันซับซ้อน เวลาที่นายหมดอำนาจลง นายคนไหนก็แล้วแต่เริ่มเสื่อมอำนาจ คุณรู้ไหมว่าไอ้คนที่อยู่ใต้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันทำไง
หานายใหม่
หานายใหม่ บางคนก็แซวว่าเห็บหนีกระโดดหนีหมา
โอ้
หมาจะตาย
แสดงว่าเห็บก็ฉลาดต้องดูว่า
คนในระบบนี้เนี่ยโคตรฉลาด
อืม
และจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยพอเห็นว่านายเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนนาย
ครับ
มีครับคิดว่าเปลี่ยนนายดีกว่า
อืม
ถ้าเปลี่ยนนายเริ่มเอาใจออกห่างเริ่มไปสวามิภักดิ์เริ่มไปเอา สร้างบุญคุณหรือสร้างประโยชน์หรือไปพะเนาพนอกับนายคนอื่น ถ้านายคนเก่ารู้เนี่ยเขาตัดเชือก เขาถือว่าไอ้นี่ไว้ใจไม่ได้
เขาพูดกันว่าทหารตำรวจข้าราชการทั้งต่างเนี่ยค่อนข้างจะมีความ คือความเป็นอุปถัมภ์เนี่ยรุนแรงมากมีความเข้มข้นสูงมากตรงนี้อาจารย์อธิบายยังไง